น้องคุณก็พาน้องเต่าน้อยไข่ลานมาด้วยนะคะ พาน้องเต่าน้อยมาเที่ยวน้ำตกกับน้องคุณด้วยนะคะ ถามน้องเต่าดูสนุกไหมครับ
สนุกไว้สนุก
สนุก น้องเต่าบอกว่าสนุกมากเลย ได้มาเล่นน้ำตกกับพี่คุณ <laughs>
น้ำตาไป
สวัสดีครับ วันนี้น้องคุณจะไปเล่นน้ำตกที่ต้นหานนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันเลยนะครับ
ตามไป
นี่ก็จะเป็นทางที่จะไปน้ำตกต้นหานนะครับ ใกล้จะถึงแล้ว ทางเข้า
นี่ต้องต้อง
ต้องไป
น้ำตก
ไปที่น้ำคลองอ่ะ
ต้นหาน
นี่ดูสิ
อำเภอเขาพนมจังหวัดกระบี่นะครับ
นี่นี่น้ำน้ำตกอ่ะ
น้ำคลองนี่เห็นไหมแบบตื้นๆเราต้องขี่รถข้ามก่อน ว้าว เราขี่รถข้าม
มีอะไรอยู่ในนั้นบ้าง
ว้าว ตอนนี้ถึงแล้วนะครับ น้ำตกต้นหานดูสิครับ บรรยากาศดีมากเลยนะครับ
Oh my goodness.
ตรงนี้คือน้ำที่น้องคุณจะเล่นนะครับ ว้าว น้ำเย็นสบายมากเลยใช่ไหมครับน้องคุณ โอ้ ป๊าป๊าพาน้องเต่ามาด้วย น้องคุณก็พาน้องเต่าน้อยไข่ลานมาด้วยนะคะ พาน้องเต่าน้อยมาเที่ยวน้ำตกกับน้องคุณด้วยนะคะ ถามน้องเต่าดูสนุกไหมครับ
สนุกไว้สนุก
สนุก น้องเต่าบอกว่าสนุกมากเลย ได้มาเล่นน้ำตกกับพี่คุณ ดูสิ น้องเต่าว่ายน้ำมาหาพี่คุณ
โอ้ย โอ้ยเยี่ยมมากโอเค
น้องคุณไปตามจับน้องเต่า น้องเต่าน้อย ตอนนี้น้องคุณก็ กำลังเล่นกับน้องเต่าอย่างสนุกสนานนะครับ และนี่นะครับก็จะเป็น บรรยากาศของน้ำตกต้นหานที่น้องคุณมาเล่นนะครับ เดี๋ยวน้องคุณขอตัวไปเล่นน้ำตก ต่อก่อนนะครับสำหรับวันนี้น้องคุณขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe น้องคุณด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ น้องเต่า บ๊ายบาย